สะเทือนสภา เมื่อมติเอกฉันท์สั่งฟันล้างบาง สี่สิบสี่ อดีตสสก้าวไกล คดีจริยธรรมร้ายแรง ปมแก้มหนึ่งหนึ่งสอง งานนี้ไม่ใช่แค่คนสองคน แต่คือการกวาดล้างระดับแม่ทัพที่อาจต้องโบกมือลาการเมืองตลอดชีวิต ใครบ้างที่ส่อแววจะขิด เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง บูม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวสะเทือนตึกสนามบินน้ำ เมื่อปปช องค์กรอิสระผู้ถือดาบอาญาสิทธิ์ งัดมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดร้ายแรง สี่สิบสี่ อดีตสสพรรคก้าวไกล ปมร่วมกันลงชื่อเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ส่งตรงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเลยทีเดียว ถ้าศาลตีความว่าผิดจริง งานนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แค่เจ็บตัว แต่คือการประหารชีวิตทางการเมือง โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีพ สะเทือนเก้าอี้สสพรรคประชาชน ส้มรุ่นใหม่ไปทั้งแผ่นดิน พรรคส้มจะสู้ไหวไหม หรือนี่จะเป็นจุดจบของอุดมการณ์ที่พวกเขาวาดหวังไว้ ฟังต่อเดี๋ยวรู้ สวัสดีครับ ชาวโซเชียลทุกท่าน บรรยากาศเย็นๆ ช่วงเวลา สี่โมงเย็นถึง หกโมงเย็นแบบนี้ หลายคนกำลังเดินทางกลับบ้าน แต่เชื่อผมเถอะครับว่า ข่าวที่ผมกำลังจะเล่านี้ จะทำให้คุณตาสว่างและหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง เพราะนี่คือข่าวด่วน ข่าวร้อนที่เพิ่งจะหลุดออกมาจากห้องประชุมลับของปปช หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองครับ เรื่องที่คนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะฝ่ายที่รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เฝ้ารอคอยคำตอบมาอย่างยาวนานว่า บทสรุปของกลุ่มคนที่กล้าแตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะเป็นอย่างไร เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้นะครับ แต่มันคือผลพวงของการกระทำในอดีตที่ตามมาหลอกหลอน ต้องย้อนเวลากลับไปไกลหน่อย ไปเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำกันได้ไหมครับ วันที่กลุ่มสสพรรคก้าวไกลจำนวน สี่สิบสี่ ชีวิต นำทีมโดยทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกคนดัง พร้อมด้วยขุนพลตัวตึงอย่างชัยธวัฒน์ตุลาธร ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หรือที่เรารู้จักกันในนามเท้ง หัวหน้าพรรคประชาชนคนปัจจุบัน รวมไปถึงตัวแม่ทีมเศรษฐกิจอย่างสิริกัญญาตันสกุล และตัวจี๊ดอย่างรังสีมันโรม วิโรจน์ลักขณาอดิศร วายโยอัศวะรุ่งเรือง พวกเขาตบเท้ากันร่วมลงชื่อยื่นร่างกฎหมายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อประธานรัฐสภา
ตอนนั้นพวกเขามั่นใจมากครับ อ้างเสรีภาพ อ้างสิทธิมนุษยชน อ้างการปฏิรูป แต่หารู้ไม่ว่า นั่นคือการก้าวขาเข้าไปในกับดักทางกฎหมายที่ตัวเองสร้างขึ้น เพราะการกระทำนั้นถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยฟันธงไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จนนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เรียกว่าตายยกรังไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ความซวยยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กร ปปชเขาก็รับลูกต่อสิครับ ไต่สวนกันมาอย่างยาวนานกว่า สอง ปี เลื่อนแล้วเลื่อนอีก จนกระทั่งวันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปปชนัดประชุมชุดใหญ่แบบลับสุดยอด ตั้งแต่ช่วง เก้าโมงเช้า ลากยาวมาจนถึงช่วงบ่าย เพื่อถกเถียงข้อกฎหมายกันอย่างเคร่งเครียด และผลลัพธ์ที่ออกมาสดสดร้อนๆเลยครับ มติเป็นเอกฉันท์ย้ำนะครับว่าเอกฉันท์ไม่มีแตกแถว กรรมการปปชทั้ง เก้า คนเห็นพ้องต้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าการกระทำของทั้ง สี่สิบสี่ คนนั้นเข้าข่ายฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะข้อที่ว่าด้วยการยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฟังแล้วขนลุกซู่เลยไหมครับ นี่ข้อหาฉกรรจ์นะครับ ไม่ใช่เล่นขายของ ถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงร้ายแรงและสะเทือนวงการขนาดนี้ ก็เพราะว่ารายชื่อ สี่สิบสี่ คนนี้มันคือบัญชีหนังหมา เอ้ย บัญชีรายชื่อระดับหัวกะทิของค่ายสีส้มเขาทั้งนั้น ลองจินตนาการดูนะครับ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แม้จะโดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว แต่คดีนี้จะมาตอกฝาโลงซ้ำให้สนิท ชนิดที่ว่าผุดไม่ได้เกิดไม่ได้ ส่วนคนที่ยังอยู่และกำลังเรืองอำนาจในพรรคใหม่อย่างพรรคประชาชนนี่สิครับ น่าห่วงสุดๆ โดยเฉพาะเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน เพิ่งจะรับไม้ต่อ เพิ่งจะโชว์วิสัยทัศน์ เพิ่งจะนำทัพสู้ศึกเลือกตั้งเมื่อวานนี้หมาดๆ ใช่ครับ เมื่อวานนี้ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่งมีการเลือกตั้งใหม่ และผลปรากฏว่ามีถึง สิบ คนในรายชื่อ สี่สิบสี่ คนนี้ที่เพิ่งชนะเลือกตั้งได้เป็นว่าที่สสสดสดร้อนร้อนๆ แต่ยังไม่ทันได้จะติดบัตร ยังไม่ทันได้จะเดินเข้าสภา วันนี้โดนปปชชี้มูลความผิดซะแล้ว
นอกจากเท้งณัฐพงษ์แล้ว ยังมีศิริกัญญาตันสกุล มือขวาด้านเศรษฐกิจที่พรรคหวังปั้นให้เป็นรัฐมนตรีคลังในอนาคต มีรังสิมันต์โรม มือแฉตัวพ่อ มีวิโรจน์ลักขณาอดิศรฝีปากกล้า มีหมอวายโย คือถ้า สี่สิบสี่ คนนี้โดนสอยร่วงหมด พรรคประชาชนก็แทบจะไม่เหลือใครเดินเกมในสภาเลยนะครับ สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชน สิบสอง คนจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด ที่นั่งก็อยู่ในลิสต์นี้ด้วย นี่มันคือการเด็ดหัวแม่ทัพชัดๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นยังไง ปปชชี้มูลแล้วจบเลยเหรอ ยังครับ แต่มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะ ขั้นตอนจากนี้คือ ปปชจะต้องส่งสำนวนไต่สวนไปยังอัยการสูงสุด เพื่อฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองภายใน สามสิบ วัน แต่ถ้าอัยการยึกยัก ปปชต้องฟ้องเองได้เลย และจุดพีคมันอยู่ที่ ทันทีที่ศาลฎีกาประทับรับฟ้อง ฟังดีๆนะครับ ทันทีที่ศาลรับฟ้อง ผู้ถูกกล่าวหาทุกคนต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที เว้นแต่ศาลจะสั่งเป็นอย่างอื่น นั่นหมายความว่าสสตัวท็อปของพรรคประชาชน อาจจะต้องเดินคอตกออกจากสภาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มทำงานด้วยซ้ำ และถ้าท้ายที่สุดศาลพิพากษาว่าผิดจริง โทษของคดีจริยธรรมร้ายแรงนี้มันรุนแรงยิ่งกว่ายุบพรรคอีกครับ โทษของมันคือการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป ย้ำว่าตลอดไป ไม่มีกำหนดเวลา ห้า ปีหรือ สิบ ปีเหมือนคดียุบพรรค นี่คือโทษประหารชีวิตทางการเมืองอย่างสมบูรณ์แบบ หมดสิทธิ์เป็นสส หมดสิทธิ์เป็นสว หมดสิทธิ์เป็นรัฐมนตรี และอาจจะโดนเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปีด้วย ดูตัวอย่างจากคดีของคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์หรือคุณช่อพรรณิกาวานิชเป็นโมเดลได้เลยครับ รายนั้นโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต เพียงเพราะโพสต์รูปหรือบุกรุกป่า แต่นี่นี่คือการแตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โทษมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน คิดดูเอาเอง งานนี้ฝ่ายแค้น เอ้ย ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง คงจะนั่งยิ้มแก้มปริแหมก็เล่นกวาดล้างกันแบบยกเข่งขนาดนี้ คู่แข่งตัวฉกาจหายวับไปกับตา มันอดคิดไม่ได้จริงๆครับ ว่านี่คือจังหวะนรก หรือจังหวะสวรรค์ของใครบางคนหรือเปล่าทำไมมติปปชถึงมาออกเอาวันนี้ วันที่เพิ่งผ่านพ้นการเลือกตั้งมาแค่ข้ามคืน วันที่คะแนนเสียงของพรรคส้มกำลังมาแรง มันช่างบังเอิญเหลือเกิน บังเอิญจำหน้าขนลุก แต่ก็นั่นแหละครับ ปปชเขาก็ยืนยันนั่งยันนอนยันว่าทำตามพยานหลักฐานทำตามกฎหมาย ไม่มีการเมืองแทรกแซง เราคนฟังข่าวก็ต้องฟังหูไว้หู แต่หลักฐานที่มัดตัวแน่นหนาก็คือ ลายเซ็นของพวกเขานั่นแหละครับ ที่เซ็นชื่อเสนอแก้กฎหมายกันเอง ไม่มีใครบังคับ ตอนเซ็นอาจจะคิดว่าเท่ คิดว่าแน่ แต่พอถึงเวลาที่กฎหมายทำงาน มันกลับกลายเป็นบ่วงที่รัดคอตัวเองจนดิ้นไม่หลุด
ลองนึกภาพตามผมนะครับ การเมืองไทยจากนี้จะเป็นยังไง พรรคประชาชนที่ไร้เงาแกนนำรุ่นเก่าจะเดินหน้าต่อยังไง สสรุ่นใหม่ที่เหลืออยู่จะรับมือไหวไหม หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครั้งใหม่ มวลชนด้อมส้มจะยอมลงถนนไหม หรือจะยอมจำนนต่อกติกา สถานการณ์มันเปราะบางและน่าติดตามสุดๆครับ และที่น่าเจ็บปวดที่สุดสำหรับคอการเมืองฝ่ายซ้าย ก็คือความรู้สึกที่ว่าชนะเลือกตั้งไปก็เท่านั้น หรือเปล่า เลือกตั้งเสร็จปุ๊บ โดนสอยปั๊บ มันเหมือนวนลูปอยู่ในอ่าง วนไปวนมา ตัดสิทธิ์ ยุบพรรค ตัดสิทธิ์ ยุบพรรค แต่สำหรับฝ่ายอนุรักษ์นิยม นี่คือชัยชนะของหลักนิติราษฎร์ คือการพิสูจน์ว่ากฎหมายยังศักดิ์สิทธิ์ และสถาบันหลักของชาติเป็นสิ่งที่ใครจะมาล่วงละเมิดไม่ได้ ใครที่คิดจะลองของก็ต้องเจอดีแบบนี้แหละ มันคือความสะใจที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่มันอบอ้าวอยู่ในอากาศ คุณรู้สึกไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าในที่สุดความจริงก็ปรากฏ คนทำผิดก็ต้องรับโทษ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่มาจากไหน เป็นสสเป็นหัวหน้าพรรคหรือเป็นแคนดิเดตนายก ถ้าทำผิดจริยธรรมร้ายแรงก็ไม่มีข้อยกเว้น มาตรฐานนี้ถูกวางไว้แล้ว และมันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับการเมืองไทยไปอีกนานแสนนาน สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ อีกทีนะครับ วันนี้ปปชลงดาบเชือด สี่สิบสี่ อดีตสสก้าวไกล ข้อหาจริยธรรมร้ายแรง ปมแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ส่งศาลฎีกาชี้ชะตา ถ้าผิดจริงคือจบอนาคตการเมืองตลอดชีวิต ซึ่งใน สี่สิบสี่ คนนี้มีตัวท็อปพรรคประชาชนเพียบ งานนี้พรรคส้มเลือดไหลไม่หยุดแน่นอน แล้วคุณล่ะครับ คุณผู้ฟังที่รัก คิดเห็นยังไงกับมติหยุดโลกในวันนี้ คิดว่าศาลฎีกาจะฟันธงออกมาแบบไหน จะรอดหรือจะร่วง จะเป็นการกำจัดคนเห็นต่าง หรือเป็นการผดุงความยุติธรรม แล้วพรรคประชาชนจะแตกไหม หรือจะยิ่งต่อเพราะแรงแค้น คอมเมนต์ระบายความรู้สึกกันเข้ามาได้เลยครับ เต็มที่ แต่อย่าลืมภาษาสุภาพนะครับ เดี๋ยวจะโดนพรบคอมเล่นเอาเปล่าๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้า ผมจะรีบกลับมาเล่าให้ฟังทันที สวัสดีครับ